กราบสบายดีเด้อพี่น้องบ่ต้องมองทุกบอน บ่สิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กราบสบายดีเด้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ยว่าตั้งใจที่แรกว่าพากันมากับสปิ่นเนาะได้ของมาฝากพี่น้อง
แม่น
มาพามาเห็นสภาพนางนอน เฮ้ยเฮ้ยจ้อย อย่านอนควงเออบ่ได้ควงเนาะ
อืม
บ่ได้นอนควงเฮือนนี่ก่อนนะควงเฮือนพี่น้อง นางเจ็บท้องพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เลยตะกี้ว่าเฮาว่าสิเมื่อมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเฮือนนางนะ เอาไปเอามานางบอกว่านางเจ็บท้องแห้งพี่น้อง เที่ยวเข้าห้องน้ำ3-4เทื่อเลย บัดนี้ก็เลยสิพา นางไปห้องหมอโทรให้บ่าวคงมาพี่น้อง สิพานางไปใส่น้ำเกลืออยู่สุขศาลาพี่น้อง สิไปกับสาวปิ่นเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้กำลังนางถาบ่าวคงอยู่นะจ๊ะ
นั่งถาหลดพี่น้องเอ้ย เบิ่งสภาพนั่งพี่น้อง
ไปตากระบะนางพี่น้อง
แห้งก็บ่มี
มันตั้งแต่เช้ามานี่เข้าห้องน้ำ4เทื่อเลย นางเมื่อยแห้งพี่น้อง เขาก็เลยบกวนนางดอก สงสารนาง แม่นางกับบ่อยู่พี่น้อง ไข้เนี่ยแต่นี่อยู่หมองนี้มันล่มเนาะสปิน
แม่มันเย็น
จักนางไปกินหยังพี่น้องอันเมื่อคืนก็ซักยาเลย
สารพัดเนาะ
เมื่อคืนก็หมอบ้านนอกซักยาให้บ่เศร้าพี่น้อง มันติดเชื้อในลำไส้นั่นนี่พี่น้อง
แม่
สงสัยสิติดเชื้อในลำไส้ ถ้าบ่ซั้นนั่นนะเศร้าแล้วถ้าเจ็บท้องธรรมดานะพี่น้อง รอบ่าวคงมาพี่น้องจะพากันไป สุขศาลากัน มาว่าสิเมื่อเห็นสภาพนางกันเลย บ่ได้เมื่อพี่น้อง ถ้าเบิ่งนางตอน ยันนางเจ็บเนาะผัดบ่มีไผพี่น้อง
แม่ก็บ่อยู่ น้องสาวก็บ่อยู่อยู่แต่น้องเคยพี่น้องอยู่แต่บ่าวนั่น
แม่น รถก็บ่มีเด้เพราะว่าน้องสาวเพิ่นเอา
แม่โหลดก็เอาไปเลยเด้ น้องสาวพาแม่ไปเลย
ก็สินางท่าบ่าวคงจักหน่อยบ่าวคงมาพี่น้อง
แม่ขาโหลดพี่น้อง
บ่าวคงสปินเพิ่นไป
ไปเลี้ยงงู
เลี้ยงงัว <laughs> คงเฮาก็ไปเลี้ยงงัวแต่ว่าเพิ่นไปอันนั้นไว้ก็เลยให้เพิ่นมาก่อนพี่น้อง เสียงรถไผมาสปิน อ๋อ พอค้าขายหวยพี่น้อง <laughs> ตอนนี้บ่าวคงมาแล้วพี่น้อง พานางไปห้องหมอพี่น้อง กับขิงคามขิงคาม สบายดีปะลุง ไป
จักรยานมา
พี่คำคุยหัวหยองเด้อ <laughs> แต่เศร้าไป พระจอยมานั่งข้างหน้าพี่มันจังบ่แดด พานางไปหาหมอพี่น้อง ตอนนี้กำลังไปพี่น้อง ป้าพี่น้องเพื่อนแม่ใหญ่อาเต้พ่อใหญ่บ้านพี่น้องงามบ่พี่น้อง บ้านเพิ่นงามค่ะพี่น้อง ไปสุขศาลาเฮาใกล้ๆนี่นะพี่น้อง พาสาวจ่อยไปหาหมอ พยาบาลเพิ่นนั่งยิ้มเปิ้นพี่น้อง ฮอดสุขศาลาแล้วพี่น้อง ฮอดสุขศาลาพี่น้อง
ก็มีล่ะ
พานางมา ใส่น้ำเกลือบ่คือแนวใดจ๊ะ พากันนั่งท่าสาวจ่อยพี่น้องหมอเพิ่นกำลังเข้าไปกวด
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นสิเป็นหยังเนาะพี่น้อง หมอกำลังกวดกำลังแบบ รอลุ้นกันอยู่แล้ว
สบายดีพี่น้องรอบสอง
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเพราะว่าที่ทำการเพิ่นกาแบบว่า ก็เข้าใจเพิ่นเนาะเพิ่นบ่ได้ให้ถ่ายพี่น้องเป็นขีดราชการนะพี่น้อง เฮาก็บ่กล้า บ่าวคง นั่งท่าซะจอย
แต่ก่อนหมอบ้านนอกเพิ่นประจำ
บ่าวคงเขาไปให้กำลังใจแล้วเนี่ย เฮาน่ะบ่ปานใดดอก
บนเพิ่นประจำการในเมื่ออยู่แต่
นี่แหละหมอบ้านนอกนะอยู่นี่แหละ
เรามานั่งเป็นชั่วโมงเห็นเราเที่ยวไปเที่ยวมา
<laughs> บ่มันมีหลายคนเด้เปลี่ยนมือกัน
แม่นบ่วะ
ขิงคำเปลี่ยนเสื้ออะไร
ป้าตุ่มจัง
พุ่งหะนะ
ติดกระดูกบ่ได้เลยติลูก พอใส่หาย
ขิงคำเขาไปเบิ่งแม่จอย เฮาก็สปริงกับนางรอนะสปริง นี่พี่น้องที่เป็นสุขศาลาบ้านเฮากะ
ที่หมอบ้านนอกทำงานเนาะ
แม่นตรงนี้เป็นที่หมอบ้านนอกประจำการพี่น้อง บริเวณก็กว้างอยู่ได้พี่น้องลุ่มเลื่นสบาย ร่มรื่นพี่น้อง อันนี้สิเป็นข้างสุขศาลานะพี่น้อง นี่ได้สุขศาลาบ้านเฮาค่ะพี่น้อง สุขศาลาหลังเก่าพี่น้อง แต่ก็มีแพทย์มีหมออยู่ประจำพี่น้องเวลายังกะ เจ็บเป็นเนาะพากันลงมาสุขศาลากะใกล้แน่พี่น้อง แบบว่าเครื่องมือเฮากะเพราะว่าเฮาเป็น สุขศาลากะบางสิ่งบางอย่างเนาะพี่น้องก็ยังบ่ค่อยทันสมัยปานใด เพราะว่า ก็ยังแบบบ่ค่อยมีที่แบบทันสมัยหั้นนะพี่น้อง ก็อยู่แบบบ้านๆเฮา ก็ยังดีนะพี่น้อง ยังมีอยู่ในแบบ ในหมู่บ้านพี่น้องเวลาเจ็บท้องอิหยังก็บ่จำเป็นต้องว่าไปโรงหมอ ถ้าไปโรงหมอเฮาก็ สิใช้งบหลายเด้อพี่น้องถ้ามาสุขศาลาก็ บ่หลายพี่น้อง อยู่โรงหมอหรือโรงพยาบาลทางฝั่งลาวเนาะพี่น้อง ตอนนี้นะเพิ่นมีแบบ มีโครงการเข้ามาพี่น้อง ถ้าสิคลอดลูกเนาะ คลอดลูกหรือว่าเป็นพยาธิต่างๆถ้าที่บ่เกี่ยวกับอุบัติเหตุพี่น้อง สิบ่ได้เสียเงินพี่น้อง ถ้าเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะสิได้เสียเงินได้สปิน แม่นถ้าเป็นพยาธิประจำตัวน่ะสิบ่เสียเงินเสียแต่ค่า
ค่ะ
ประกัน สุขภาพ
แม่นเนาะ
5,000 กีบพี่น้อง
แม่
แม่น
มันก็ดี
อย่างสาวจ่อยมื้อนี้กะ
ก็ดีอยู่เนาะแบบว่า
แม่นอย่างสาวจ่อยมื้อนี้กะ ทางสุขศาลาเพิ่นว่า ถ้านอนอยู่โรงหมอเนาะ ก็นอนอยู่สุขศาลาก็เสีย 5,000 กีบ
เสียหา 20 บาทเนาะ 20 บาทนะพี่น้องเป็นเงินไทยก็20
แม่น
บาท
แต่ตอนนี้เฮาผัดบ่สะดวกไปว่าคนมันก็ไปมาเนาะ
คนมันแออัดมันนะเนาะ
แม่นค่ะ
หายนางมานอนอยู่
อยู่เฮือน
หลังบ้านนางมันเย็นเลยพี่น้องเอ้ยมันร้อนแออัด
มันฮ้อนมันแออัดแต่ก็ยาเพิ่นก็เข้าใจเพิ่นพี่น้องท่านหมอเพิ่นก็สิไล่ราคาต่างหาก
แม่
ก็บ่ว่ากันนะพี่น้องก็ต่างอุดหนุน สุขศาลาเฮาเลยเนาะ
แม่
ตอนนี้เพิ่นก็มีเต้าอกซี่ ก็บ่หลายพี่น้องมีอยู่ประมาณจักเต้า ช่วยเหลือชีวิตบ้านเฮาได้หลายได้พี่น้อง
ได้หลาย
ได้อยู่ มีอยู่หาสี่เนาะ
แม่
สี่บังวะ
แต่ ญาทานที่เพิ่นมาสร้างน่ะเพิ่นก็ได้เสียแล้วเนาะ
แม่เพิ่นได้เสียชีวิตลงไปแล้ว
แม่เพิ่นเป็นคนสร้างดั้งเดิมน่ะเพิ่นเกิดอยู่นี่แล้วเพิ่นไปอยู่เวียงเนาะเจกับเรา แล้วเพิ่น มาสร้างศาลาแล้วสร้างวัดเนาะ
สร้างห้องหมอ
สร้างโรงหมอสุขศาลาบ้าน
ให้กับบ้านเกิดเพิ่น
แม่บ้านเกิดเพิ่นก็คือทางไทยก็เป็นอนามัยเนาะ
แม่น
เป็นอนามัยอะนะแบบว่า
ประจำตำบลเนาะ
ตำบลเนาะ อนามัย
แต่บ้านเฮาห้องสุขศาลา
สุขศาลาบ่แม่นโรงหมอใหญ่นะพี่น้อง
ถ้าสุขศาลาทางฝั่งไทยก็คือสิมองลัดรถเมล์เนาะ <laughs> แม่นบ่ทวิน
<laughs> มองนั่งอยู่ศาลาหลัดรถเมล์
เท้าอ่ะ เมื่อก่อนเฮาก็บ่เคยมีว่ามีบ้านเฮามีสุขศาลาเฮามาแต่ ทำงานอยู่ไทยพี่น้องสุขศาลาสุขศาลา
<laughs>
แล้วเข้าใจว่าเขาเจ้าสิไปเห็นหยังในรถเมล์ในสถานที่
เวลาพอเป็นอัน
โรงหมอ
อนามัยเป็นโรงหมอ
อ๋อ เนาะ สุขศาลาก็คือเป็นห่มที่แบบ เป็นห่มโพธิ์ห่มไทรเนาะจะเป็นที่แบบว่า
แม่น
คนแบบว่าเจ็บปวดมาพักมาเซา
ถ้าแบบว่าบ่ได้ผ่าตัดแค่มาฉีดยาหรือว่ามาคลอดลูกธรรมดา
ผ่าก็บ่ได้เสียได้สปิด
เพราะแบบว่า เครื่องมือเพิ่นบ่ครบเด้
อ๋อในนี่นะบ่ผ่าตัดบ่ได้พี่น้อง
แม่นแบบว่าบ่ได้แบบว่าได้แต่แบบฉีดยาใส่น้ำเกลือหรือว่าคลอดลูกปกติแบบบ่ได้ผ่านะพี่น้องได้อยู่นี่นะ
ได้
แต่ถ้าแบบว่ามีการผ่าคลอดผ่าหยังนี่คือเขาเจ้าบ่รับนะพี่น้อง
หรือว่าผ่าตัดแบบใส่ติ่งหยังเนาะ
แม่นแม่นแม่นใส่ติ่งก็บ่ได้นะ
แบบว่าเจ็บปวดธรรมดา
คือแบบว่า ธรรมดาเป็นไข้ธรรมดาจังซี้นะ
แม่น
คลอดลูกก็คลอดเองนะเจ๊เกาเหลาเนาะ
แม่นหมอเพิ่นก็มีเก่งอยู่ดอกแต่แบบว่าเพิ่นบ่มีเครื่องมือ
แม่น
หารุ่นน้องกันพี่น้องจะหน่อยนางออกมาแต่ห้อง นางออกมาแล้วพี่น้อง สิพานางเมือ
เด้
ขึ้นรถไว้อยู่บ่เฮ้ย มาใส่น้ำเกลืออยู่เฮือนนางพี่น้อง น้อง อันตัวได้กะที่นางเว้านางจากะท่าที่ห้องนางกะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ FC ทุกท่าน เฮาก็อันบ่ฮู้ว่านางก็แบบเจ็บท้องพี่น้องเฮาก็บ่ฮู้อะไร ว่านางแบบบ่สบายบัดเว้าไปเว้ามานางนอนพี่น้อง นางบัดไปเฮาก็เลยถามว่าเป็นหยังซะจ่อย แล้วบอกว่าเราเมื่อยแห้งทุกเฮาก็เลยแบบ ก็เลยพากันพานางไปหาหมอพี่น้อง กะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แบบว่าผิดพลาดอันใดกะบ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่าก็ดีเฮาสิได้แบบแก้ไขหั้นนะ อันใดที่แบบบ่สมควรเนาะแบบอันใดที่อันนั้นกะ มีเถอะนะเฮาก็สิแก้ไขบ่ให้เป็นแบบนี้อีกนะพี่น้อง กะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะพี่น้องที่เขามาติมาเตือนก็ดีพี่น้องมีอันใดที่ผิดพลาดกันก็ติเตือนเขามาได้พี่น้อง ก็บ่ว่ากันเนาะสปิน
แม่
เพราะเฮาก็บ่ฮู้ว่านางนะบ่สบายอะไร
นางบ่ได้บอกได้พี่น้องเอ้ย
นางบ่ได้บอกจน
นางว่า จนแบบว่า นางนอนแหละ คือเฮาถามเนาะ
แม่น
นางว่านางเมื่อย ถามนางว่าถ่ายจักเทื่อแล้วนางว่ามื้อนี้สี่ห้าเทื่อแล้วเฮาก็เลยตกใจ
แม่นเฮาก็บ่ฮู้ว่านางเมื่อยนางเฉพาะเฮาบอกว่าเฮาเจ้าสบายดีแน่นางก็เซยเฮาก็คิดว่านางเมื่อย
นาง เนาะ
น้องเป็นหยังหั่นนะ กะบ่เป็นหยังพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าถือสานาง เนาะสปินเนาะ
แม่
มาพี่น้องมาฮอดเฮือนเลย นางก็ตึกถือเบ็ดพอดีพี่น้อง
สลบเลยพี่น้องรับเรียบร้อย
สลบมาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยหานางรถมากกะ ฮอดเฮือนนางเลย ซับปิ่นคิงคำ นางเป็นกำลังใจให้แม่จอย
นั่งใกล้ๆให้กำลังใจ
โผบ่าวคงบ่าวนั่นพี่น้อง จังได้กา ขอให้นางเศร้าไวๆเด้อพี่น้องขอให้ FC ทุกท่านเป็นกำลังใจให้นาง ได้เศร้าไวๆเด้อ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิลาแล้วพี่น้องพบพ้อกันโอกาสหน้า พ้อกันใหม่พี่น้อง
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่เราคำอย่าเด้อป้าลุง
ฝากติดตามแม่จอยแน่แม่จอยแห่งนอน
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ น้องแม่จ่อยในเด้อป้าลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่ปิ่นในเด้อป้าลุง สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุงอ้าวซ่องเบานั่นเด้ค่ะ ซ่องเบานั่นเด้
ปิดช่องเบานั่น
เออ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบานั่นในเด้อป้าลุง ที่ถ่ายที่ใจขอไปไปลาป้าลุงสบายดีป้าลุง
ป้าดพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง น้อง เรื่องที่นางแบบว่า เฮาก็บ่ได้ออกมา แก้ข่าวยังให้นางได้น้องพี่น้องเพราะว่าเฮามามื้อเช้าเนาะนางที่แบบว่าบ่ค่อยพอใจหั่นน่ะบ่แม่นแบบ